สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชานะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม eFootball พี อี เอส สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผม ไม่ทราบว่าคุณผู้ชมกินข้าวกันหรือยังครับผม ถ้ายังไม่ได้กินเนี่ย ก็สามารถดูคลิปนี้แล้วรับประทานไปพร้อมๆกันได้นะครับผม แล้ววันนี้ผมจะมาทำอะไรล่ะครับ วันนี้ผมจะมารวมทีมมาแข่งกันครับผมอ่ะหลายคนสงสัยนะครับมึงพูดเหี้ยอะไรเนี่ยจัดทีมมาแข่งกันครับ คือทีมอะไรวะพี่อ่ะไม่เข้าใจใช่ไหม ไปดูกันครับผม และนี่คือทีมมาของผมเองนะครับผม ไม่ว่าจะนักเตะคนไหนก็มีแต่คำว่ามานะครับผม วันนี้เราจะมาแข่งและกำใจไปพร้อมๆกันครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกๆคนไปรู้จักนักเตะของผมกันเลยครับ เริ่มจากผู้รักษาประตู และนี่ก็คือมาร์ติเนสครับผม ผู้รักษาประตูของแอสตันวิลล่าในเวลานี้นะ ฤดูกาลนี้เนี่ยแม่งโคตรเซฟครับผม ไม่ว่าจะเจอทีม Big Six หรือทีมไหน ผู้รักษาประตูคนนี้เซฟไม่ยั้งครับผม หรือว่าอาร์เซนอลคิดผิดนะครับผมที่ขายชายคนนี้ออกไปครับ และแบ็กซ้ายคือมาเซโลคนนี้นะครับพอพี่โดจากไปนะครับฝีมือของเขาก็ลดถอยลงนะครับผม เนื่องจากว่าอาการคิดถึงพี่โดคุงครับ <laughs> ผมก็ไม่ได้ติดตามพวกลีกสเปนอะไรมากนะครับผม ผมก็เลยไม่รู้ว่าเขาเล่นอยู่กี่นัดอะไรนะครับผม และถัดมาที่แบ็กซ้ายอีกคนนึงนะครับเป็นมาร์กอส อลอนโซชายคนนี้เนี่ยแทบจะดับลงเลยนะครับในยุคการคุมทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับเกมรับของเขานี่ห่วยแตกครับถึงขั้นห่วยโคตรห่วยโคตรห่วยแตกครับผม <laughs> แต่ฝีมือของเขาเนี่ยกลับมาปังอีกครั้งโดยการคุมทีมของทูเคิลนะครับผมที่เพิ่งย้ายออกมาจากปารีสนะครับผมมีอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันนะครับผมที่เขาเนี่ยลงเป็นยิงครับผมตัดมาที่กองหลังของลิเวอร์พูลโจเอลมาติปครับผมในฤดูกาลนี้เขาก็เจ็บไปเยอะเหมือนกันนะครับผมได้ลงบ้างได้พักบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่มีรายชื่อครับผมเพราะอะไรนั่นเลยครับเพราะว่าเจ็บครับ <laughs> ผลงานของลิเวอร์พูลก็เลยกระท่อนกระแท่นนะครับผมไม่มีโจเอลมาติปและฟานไดนะครับผมในซีซั่นนี้และตัดมาที่กองหลังอีกหนึ่งคนครับกูไม่รู้จัก <laughs> จากที่ผมไป search มาเนี่ยนะครับผมเขามีชื่อว่ามาตินเอลิชนะครับเขาน่าจะเล่นอยู่ทีมสเปเซียกันโชครับผมซึ่งทีมนี้เล่นอยู่ในลีกอิตาลีนะครับผมหรือซีเรียอาเองนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ติดตามลีกซีเรียอาอะไรเท่าไหร่นะครับผมผมก็ไม่ค่อยรู้จักครับผมมาตินเนสหลายคนสงสัยชื่อเขานะครับผมแต่ผมไป search มาแล้วนะครับผมชื่อของเขาอ่านว่าคาบิมาตินเนสครับผมซึ่งกองกลางรายนี้นะครับผมอาจจะย้ายออกจากบาเยิร์นมิวนิกหลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับผมพอตอนจบฤดูกาลในลีกบุนเดสลีกาเนี่ยนะครับเขาก็ได้มาถ่ายรูปอำลาเพื่อนๆด้วยนะครับผมกองกลางตัวรับอีกคนนึงเป็นมาควินยอสครับผมซึ่งรายนี้เนี่ยในเกมเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับผมผมเห็นหลายคนก็ได้ใช้คนนี้เหมือนกันครับซึ่งมาควินยอสเนี่ยซึ่งหลายคนก็ออกมาบอกนะครับว่าคนนี้เนี่ยแม่งโคตรโหดครับในเกมนี้ถือว่าเป็นลูกรักของเปสเลยก็ว่าได้ครับผมมาที่กลางรุกเป็นควนมาต้ามาต้าเนี่ยนะครับผมได้นั่งเป็นสำรองส่วนใหญ่ในฤดูกาลนี้ครับผมถือว่าลูกนิ่งนี่พี่มาต้าแกทำได้ดีมากเลยนะครับแต่จบฤดูกาลนี้ไปก็ไม่รู้จะยังไงต่อนะครับผมผมก็ไม่แน่ใจว่าทางสโมสรแมนยูเนี่ยจะต่อสัญญาควนมาต้าหรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็ต้องรอติดตามครับผมมาที่ปีกขวาเป็นริยาสมาเล สก็ถือว่าเก่งครับคนนี้ถือว่าเก่งพอตัวครับผมไม่ว่าจะ skill เลี้ยงจะ skill ยิงถือว่าครบเครื่องอยู่นะครับแล้วก็ในซีซั่นนี้ก็มีส่วนสำคัญที่พาแมนซิตี้คว้าแชมป์ลีกนะครับผมแต่น่าเสียดายครับผมที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยแมนซิตี้ก็ยังคงอดทนรอต่อไปนะครับผมเพราะเชลซีเนี่ยคว้าไปแดกแล้วนะครับผม และตัดมาที่ปีกซ้ายมาคัสแรดฟอร์ดในยูโรป้าเนี่ยนะครับนัดชิงชนะเลิศเนี่ยโดนด่ายับครับผม <laughs> เพราะว่าเขาเป็นยังไงล่ะครับเพราะว่าเขาติดเลี้ยงนะครับผมเลี้ยงไม่ผ่านนะครับผมส่วนหนึ่งก็เกิดจากอาการบาดเจ็บของเขาเองนั่นแหละครับผมที่ทำให้เล่นไม่ค่อยดีนะครับผมแต่ฤดูกาลนี้เขาก็สามารถทำได้ดีเลยนะครับผมขนาดเจ็บอยู่นั้นเนี่ยและกองหน้าของเราในวันนี้คืออองโตนี่มาเซียลโอ้โห พี่เอ้ยมึงหายไปเลยนะเนี่ยปีนี้ถือว่าพี่แกฟอร์ม drop มากครับผมตั้งแต่ต้นซีซั่นที่โดนใบแดงกับท็อตแฮมฮอสเปอร์เนี่ยก็หายไปเลยครับฟอร์มพี่แกก็ถือว่าปีนี้ก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรนะครับผมแถมยังมาโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานอีกท้ายซีซั่นพี่แกก็เงียบหายไปเลยไม่มีสัญญาณตอบรับ <laughs> และนี่ก็คือผู้เล่นสิบเอ็ดคนของผมเองนะครับผมผมเนี่ยไม่มีแบ็คขวานะครับผมก็เลยเอามาเซโลนะครับผมมายืนแบ็คขวารู้จักนักเตะกันแล้วก็ไปลุยกันเลยดีครับ let's go ผมก็เลยอยากจะเปลี่ยนชุดหน่อยนะครับผมผมจะใช้ทีมนี้แล้วกันนะครับผมจะสวยไม่สวยเนี่ยคุณผู้ชมก็รอดูนะครับผมไปลุยกันเลยดีกว่า let's go มาแล้วครับผมผู้ต่อสู้ของเราคนแรกในวันนี้ แล้วก็โอ้โหไอเยตามอนกูทีมบาเยิร์นมิวนิกเลยครับผมกูจะรอดอีกปะเนี่ยวันนี้เนี่ย นี่ไง <laughs> หายไปมาร์ติเนส มาเซโล มาเลส มาตา มาตาหักลูกนี้โอ้โหมาตา โอ้โหพี่กับตัวเล็กเกิน อือหือชิบหายแล้วไง ให้มาลูกนี้โอ้โหมาติบ ไล่ไป ชิบหายแล้วซานี่ ชิบหายแล้วโอ้โหโดนเลย <laughs> ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย มันวันทูอ่ะ ชิบหายแล้วไงชิบหายแล้วมาติบโอ้โหมึงทำอะไรเนี่ยพี่ไม่สกัดวะ มาติเนส มาเรส มาตามา มาซิยาวนี่ไงมาซิยาวพลิกมา มาซิยาวซัดเลยลูกนี้เรียบร้อยครับผมโอ้โหเป็นไง มึงเจอทีมมากูดิไอ้สัตว์ นี่เจ๋งไอ้เหี้ยมาดิ มึงเจอทีมซุปเปอร์มากูดิวะ โอ้โห นี่ไง <laughs> สวยเลดฟอร์ดอีกทีมาโกสนี่ไงจิ้มมาให้เลดฟอร์ด ไปเลยพี่กระชากไปไหนโอ้โหมันกระชากออกเนี่ยนะ โอ้โหหลุดเป็นทุ่งเลยมาเซโลพี่ มาตีโอ้โหมาติเนสปัดไว้ได้หรือเปล่า สวย เอาไปมาโกส มาหน่อยมาคัส อยู่ที่มาตา ไปเลยมาซิยาวซัดลูกนี้โอ้โหชนเสาไอ้เหี้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มาตาขอมา มาตาซ้ายปั่นลูกนี้โอ้โหติดบล็อก เจอมาซิยาวยิงเมื่อลูกเมื่อกี้แม่ง เสียดายครับ มาเลสเปิดมาลูกนี้โมงมาคัดโอ้โหติดหัวมันว่ะ ไอ้เย็ดเคเอ้ยยังได้อยู่มา มาตา มาเลส นี่ไงมาเลสปั่นด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โหแม่งเซฟแล้ว ไอ้น้อยเออมึงเหนียวไปไหนวะ มาตาให้มา ไปเลยมาเลสโอ้โหมาเลสหลุดมาแล้ว มาเลสกระชากเลยพี่โอ้โหมาเลส ไอ้กล้วยทอก โอ้โห จบเกมครับเกมแรกเราเสมอไปหนึ่งหนึ่งครับผมนี่น่าเสียดายครับเราน่าจะชนะนะครับผม มาแล้วครับผมผู้ต่อสู้ของเราคนที่สองในวันนี้ โอ้เยตามอนมิเลนโดฟีเจอร์ตัวฟรีด้วยมีอัสซันโนดอยมีโมดริชเตียโก้ก็ถือว่าพอสู้ได้ครับผมแต่ก็ต้องไม่ประมาทเหมือนเดิมครับผมต้องไม่ประมาทครับ ไปมาเลส เอาไปมาตา มาตาจะว่าว นี่ไงชนลงไปดี <laughs> โอ้โหแม่งเกือบถึงแล้วไงเมื่อกี้เนี่ย มาตาโอ้โหมาตาเกือบฉกได้อีกแล้วดูดิ โอ้โหได้เปล่าได้เปล่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มาเลสโอ้โหไม่ได้ยิงอะไรวะ มาตาหลุดมาแล้วให้มาซิยาว มาซิยาวเข้าขวามาซิยาวโอ้โหไม่ได้ยิงอีกแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย กอสมากอสให้มาคัส มาคัสมาตี้ มาควินยอสมาต้าล่วงแล้วเนี่ย ไปเลยมาคัสหลุดมาแล้วมาคัสหลุดมาแล้วมาคัสหลุดมาแล้วมาคัสไม่มีใครเข้ายิงแม่งเลยสิ <laughs> เออแม่งไม่มีใครเข้าครับเห็นป่ะเมื่อกี้ไม่มีใครเข้าครับผมก็เลยแม่งได้ซัดโล่งๆเป็นไง สวยมาติบโอ้โหมาติบนี่แม่งโหดมากครับเกมนี้มาเลสมาเลสให้มาต้า ฝากมาที่มาซิยาว เล่นกับมาต้าได้ไหมได้อยู่มาเลสมาเลสมาเลสปั่นแม่งเลยสัตว์โอ้โหมันปั่นอีกแล้วอะไรวะ เออน่าเสียดายว่ะสวยมาคัสมาคัสได้อยู่ มาคัสได้อยู่หาคนกลางมาควินยอดโอ้โหมาควินยอดโอ้ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> หลายได้อยู่เหลือเกินไอสัตว์ มาต้าซ้ายลูกนี้โอ้โหติดหัวมันไอ้เหี้ย ติดหัวมันครับเมื่อกี้เนี่ย มาเลสเตะมุมมาลูกนี้มงไม่ดีโอ้โห มาต้ามาต้าปั่นอีกแล้วโอ้โห พี่มาต้า นี่ไงเจอมาตินหน่อยโอ้โหมาติน ทำอะไรเนี่ย มาตินทำอะไรเนี่ยมันจ่ายแน่ครับ นี่ไงโอ้โหมันปั่นเลยครับโอ้โหดีนะชนเสา มาคัสกระชากมามาคัสกระชากมา มาตาลงแล้วเนี่ยโอ้โหมาตาฉกมาได้มาตาฉกมาได้ก็ซัดลูกนี้โอ้โหหลุดกรอบมาตา <laughs> นี่ไงมาติบโอ้โหมาติบแม่งโหดครับเกมนี้เนี่ยดักได้หมด Man of the Match ครับ มาคัสมาอีกแล้ว นี่ไงมาซิยาว มาซิยาวเห็นมาเลสมาเลสโอ้โหมาเลสแม่งล้ำหน้าไอ้เหี้ยตานี้ไม่มีอะไรเลยว่ะ <laughs> ได้บุกมาได้บุกอีกครั้งนึงมา มาตา ไปที่มาเลส มาเลสโอ้โหมาซิยาวโอ้โหมาเลสมึงทำอะไรของมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ย
โอ้จบเกมครับชนะ หนึ่งศูนย์ อีกแล้วครับผมชนะแบบบูดวิด โอ้ดูแรงผมนี่ครับเมื่อกี้แรงผม สองพัน มาแล้วครับผมผู้ต่อสู้คนที่สามของเราอืมมีคริสเตียโนโรนัลโดอาวารุโมราตามีชูอัลเฟลิกซ์เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนคิมมิชก็นาบะถือว่าโหดครับเราจะชนะเข้าเกมนี้เราชนะให้ดูครับผม <laughs> สวยมากมาควินยอดดักได้ มาเลส มาที่มาต้ามาต้าโอ้โหมาซิยาวให้มาเลดฟอร์ด มาต้าปั่นซ้ายลูกนี้โอ้โห แม่งโคตรเสียดายครับทำมากันได้ดีเหลือเกินครับ <laughs> มาต้า มาซิยาวโอ้โหมาซิยาวล้ำหน้าโอ้โหมาซิยาว วิ่งไม่ดูตามมาตาเรือเลยวะ มาต้าโอ้โหมาต้าพี่ นี่ไง เอาไก่ มาซิยาวอู้มาซิยาวล้ำหน้าอีกแล้ว อะไรวะ เห็นแล้วเลดฟอร์ดเลดฟอร์ดหลุดมาอือหือหลอกลูกนี้หลอกลูกนี้แล้วซัดโอ้โห เลดฟอร์ด ประตูอยู่ข้างหน้ามึงนะเว้ยเพื่อน ดูมันหลอกมาดิ แล้วยิงโอ้โห มาควินยอดให้มาเลสโอ้โหติดมาเลสได้อยู่ มาเลสโอ้โหจาน โอ้ยดีนะได้ฟรีคิกกลัวฟรีคิกไอสัตว์ <laughs> เอามาต้าปั่นเลยนะ เฮ้ย มาต้าโอ้โหนาวาด อู้แม่งปัดได้อีกไอ้เหี้ย กูยิงหน่อยอ๋ออ๋ออ๋อโอ้โห กูคิดได้ได้ไอ้สัตว์ มาเซโล มาเรส มาติเนส มาวินยอส โอ้โหออฟไซด์ไปอีกปะเนี่ย กูหมดคำพูดกับมาซิยาวว่ะไอ้เหี้ยแม่งออฟไซด์สามรอบแล้วเนี่ย ดู อ้าวเล่นเล่นลูกนี้โอ้โหเกือบได้โอ้โหสวยมากพี่มาต้า พี่มาต้าทำดีครับพี่มาต้ามาคัดหลุดมาแล้ว นี่ไงมาคัดหลุดแล้วมาคัดหลุดก็ปั่นลูกนี้เรียบร้อยไปดี <laughs> เป็นไงครับเป็นไงครับ เจอความเก่าพี่มาต้ากูไปดี <laughs> สวยมากมาเซโล มาเซโลให้มาเซียล มาเซียลให้มาคัสแรดฟอร์ด มาคัสแทงให้มาเซียลหลุดมาแล้วหลุดหรือเปล่าโอ้โห มาเซียล ทนหน่อยไม่ได้เหรอวะ อีกนิดเดียวจะได้ยิงอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ย อย่าให้มันหลุดมาอย่าให้มันหลุดมา ไปมาควินยอสนี่ไง <laughs> โอ้มาควินยอสกับมาติบแม่งโหดครับเกมนี้ครับ นี่ไงพี่มาต้า พี่มาต้าให้มาเซียวมาเซียวเห็นแล้วแรดฟอร์ดโล่งเลยหลอกไปทีนึง แรดฟอร์ดซัดลูกนี้โอ้โห ไม่คมจัดครับดูดี จะเล่นกับใครก็เล่นครับอย่ามาเล่นกับชายคนนี้ครับผมโอ้โหแม่งคมมากครับแต่เมื่อกี้มึงยิงว่าวไปลูกหนึ่งนะ <laughs> มาเล่นได้เตะมุมแล้วเปิดมาหามาสิยาวลูกนี้โอ้โหไม่ถึงอีก มาคัดเล็ดฟอร์ดได้ซัดอีกทีโอ้โห นี่มันไก่ชัดๆเลยว่ะ <laughs> นี่มันไก่เลย อืมได้อยู่มาได้อยู่อีกลูกอีกลูกอีกลูกขออีกลูกกันวะ มาต้า มาต้าซ้ายอู้หูหลุดกรอบมาต้าเอ้ยพี่สวยมากครับ <laughs> โอ้จบเกมครับผมเป็นไงผมบอกเลยว่าผมเอาชนะได้ครับผม <laughs> ถึงจะทุลักทุเลไปบ้างก็เหอะครับผม เอาเป็นว่าขอจบกันไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันครับผมดูคลิปนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับผมอยากจะให้ผมจัดทีมแบบไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับและทีมนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าแบบค่อนข้างดีครับผมใช้ได้ดีเลยแหละแต่ขาดที่แบ็กซ้ายแบ็กขวานี่แหละครับผมที่ผมไม่มีอยู่เนี่ยส่วนตำแหน่งอื่นๆนะครับผมว่าโคตรโหดครับทำได้ดีครับยิ่งโจเอลมาติกเนี่ยนะครับผมโอ้โห man of the match ไปเลยครับผมแต่ไม่ว่าใครนะครับผมก็เลี้ยงคนนี้ไม่ผ่านนะผมมาต้านี่ขนาดแก่แล้วยังเก๋าเหมือนเดิมครับผมโอ้โหถือว่าเจ๋งมากเลยครับและคนนี้ครับโอ้โหนัดที่สามเนี่ยแม่งโหดจัดครับผมแม่งคมเหลือเกินสำหรับทีมมาเนี่ยถือว่าสอบผ่านนะครับทำได้ดีเลยครับผมก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับและสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ให้ผมเนี่ยมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมและสำหรับใครนะครับผมที่ชอบตอนแบบนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้ในตอนต่อๆไปนะครับผมอยากให้ผมเล่นแบบไหนหรืออะไรเนี่ยก็สามารถแนะนำผมมาได้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับบ๊ายบายไปละเจอกัน